ปลาที่รอดชีวิตมาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะเอาไปลงที่ร้านใหม่นะครับเพราะว่าปลามันยังใช้ได้อยู่นะครับแต่พอเอาลงมาถึงหน้าร้านแล้วเนี่ยมีคนที่ผ่านไปผ่านมาที่เขาชอบปลา เขาอยากได้อะเหมือนกับเขามาช่วยซื้อพี่ช่วยซื้ออะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะขายราคายังไงดีแล้วปลามันก็รอดชีวิตมาด้วยที่ผมได้ทำใจว่าปลามันตายแน่ๆแล้วอ่ะผมไม่นึกว่ามันจะรอดเยอะขนาดนี้นะ
ค่ะ อา
ก็เลยไหนๆก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยให้กับคนที่อยาก
ค่ะ
เลี้ยงปลาจริงๆนำไปเลี้ยงเพื่อไปฟื้นฟูเขาดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างร้านพี่ไก่มีกี่ร้านเสียหายเยอะไหมคะ
ร้านผมมีทั้งหมด10ห้องนะครับในนี้ครับทั้งหมด10ร้านเลี้ยงติดกันนะครับ
เสียหายหมดเลย
เสียหายหมดเลยครับครับ
มูลค่า
มูลค่าก็ประมาณเกือบ2 ล้านนะครับ
2 ล้านบาท
ครับ2 ล้านบาทครับ
ในเนี่ย
เพราะปลามันเกือบ 3,000 ตัว
3,000 ตัวเลย
ครับเป็นปลาเกรดประกวดทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วลูกค้าผมจะค่อนข้างที่จะมาจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะเวลาเข้ามาครับเพราะผมก็เป็นอุปนายกสมาคมปลากัด
โอ
ครับเวลามาถึงเนี่ยคนที่มาเช็คอินที่
้ การันตีได้เลย
การันตีเลยมาถึงที่จตุจักรก็ต้องมาเช็คอินที่ร้านผมหมดต่างชาติเนี่ยเดี๋ยววันนี้มีลูกค้าต่างประเทศมาเยอะนะครับ
ค่ะคือมาให้กำลังใจหรือว่าเขามารอรับสินค้า
จะมากันเยอะมาให้กำลังใจด้วย มาให้กำลังใจด้วยครับมาบินมาโดยตรงเยอะมากกว่านี้